จัมโบ้ จัมโบ้ โบครับ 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 จัมโบ้ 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 ครับ จัมโบ้ โบครับ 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 จัมโบ้ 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 สวัสดีครับ เอฟ ซี นะครับ มี เอฟ ซี แล้ว แล้วก็ผู้ติดตามทั้ง สี่พัน คนนะครับ น้องพูดได้ตอนอายุเท่าไหร่นะครับนะ มี เอฟ ซี ถามมานะครับ ถามมาก็จะทำคลิปให้นะครับนะ ขอให้สอบถามนะครับ ผมจะทำคลิปให้ ถ้าผมว่างนะครับ วันนี้ว่างนะครับ วันนี้ว่างก็พยายามทำคลิปลงเยอะๆบ่อยๆนะครับ เพราะว่า เอฟ ซี หลายท่าน รอชมคลิปนกแก้วริงเน็ตนะครับ แล้วก็อยากได้รับความรู้จากการเลี้ยงนกแก้วนะครับนะ ก็จะ มาเล่าสู่กันฟังนะครับ แป๊บนึงลูก แป๊บนึง มานี่ มานี่เดี๋ยวก่อน มานี่เดี๋ยว นี่ก่อนเร็ว อืมอืมอืม จัมโบ้ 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 โบครับ โบครับ โบ โบ โบครับ มานี่มา เดินมานี่ลูก เดินมานี่ มีอีกหนึ่งคอมเมนต์นะครับ น้องพูดได้ตอนอายุเท่าไหร่นะครับนะ น้องพูดได้ตอนอายุเท่าไหร่ หกเดือนขึ้นไปนะครับ หกเดือนขึ้นไป นะครับ น้องถึงจะพูดได้นะครับ อันนี้เป็นข้อมูลจากกลุ่มพี่ๆเขานะครับ ที่เป็นกลุ่มพัฒนาสายพันธุ์นกแก้วลิงเน็ตนะครับนะ ก็ไปผมไปอยู่ในกลุ่มเข้ามา แล้วก็ได้รับความรู้จากเพื่อนๆและจากพี่ๆนะครับ ที่เขาเลี้ยงนกแก้วริงเน็ตนะครับ ที่อยู่ในกลุ่ม พัฒนาสายลิงเน็ตนะครับ เห็นบางท่านก็หกเดือนน้องก็เริ่มคุยได้แล้วนะครับ หกเดือนก็เริ่มคุยได้แล้ว หนึ่งปีคุยเก่งนะครับ ยิ่งอายุเยอะจะคุยเก่งจะแข็งขึ้นนะครับนะ หกเดือนนะครับ หกเดือนคำตอบคือหกเดือนนะครับ น้องจะ เริ่มหัดพูดได้นะครับนะ แต่ยังไม่ชัดนะครับ หกเดือน นะครับ มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งสอบถามมาว่าน้องพูดเสียงในลำคอเบาๆมาก น้องอาจจะ ยังเล็กอยู่นะครับนะแต่ถ้ามีอายุราวๆสองเดือนหรือสามเดือนเขาจะเสียงดังเองนะครับนะ เขาจะถ้าน้องร้องก็ถือว่าน้องไม่ผิดปกตินะครับจะเบาจะดังไม่ไม่ถึงว่าปกอ่าไม่ผิดปกตินะครับ โอเคนะครับ มีอีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับถามมาว่า พี่ใช้กรงอะไรขังนกแก้วริงเน็ต ก็ กรงขนาด ใหญ่กว่านกแก้วริงเน็ตนะครับเพราะว่าหางเขาจะยาวนะครับนะแล้วก็ กรงที่จะต้องใส่น้องก็ต้องแข็งแรงนิดนึงนะครับนะ เป็นเหล็กได้ก็ดีนะครับเพราะว่า เวลาน้องโตมา น้อง โตเต็มที่ วัยผู้ใหญ่แล้วน้องจะกัดกรงนะครับ กัดกรง น้อง ฟันน้องนะครับปากน้องนะครับแข็งแรงมากเลยนะครับนะ แข็งแรงมากสามารถกัด กัดให้ขาดได้นะกัดกรงที่กัดกรงเหล็กนะครับกรงเหล็กขาดได้นะครับแต่ซี่เล็กๆบางๆนะกัดกัดขาดนะครับประสบการณ์ที่ผมเลี้ยงมานะครับนะขาดนะครับนะ ก็ มาเล่าสู่กันฟังนะครับให้กับเพื่อนๆนะครับที่เลี้ยงนกแก้วริงเน็ตนะครับ เนาะ วิธีฝึกให้น้องพูดพูดได้ตอนอายุเท่าไหร่นะครับเนาะพูดได้ตอนอายุเท่าไหร่สอนได้เลยนะครับนะวิธีสอนนกให้พูดนะสอนได้เลยนะครับตอนขนคุมแล้วนะครับน้องจะเริ่มจำแล้วนะครับเริ่มจำแล้วก็เรียกชื่อบ่อยๆนะครับนะเรียกชื่อบ่อยๆแล้วก็เวลาป้อนอาหารก็เรียกชื่อเล่นกับเขานะครับนะให้เขาได้ คุ้นชิน คำเดิมๆนะครับเสียงเดิมๆนะครับนะ เสียงเดิมๆคำเดิมๆนะครับเนาะก็วันนี้มาตอบคำถามให้กับ เอฟ ซี แล้วก็ผู้ติดตามทั้ง สี่พัน คนนะครับ มีข้อสงสัยอะไร คอมเมนต์ใต้คลิป นะเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ตอนนี้น้อง ร้องหิวนะครับนะร้องหิวนะครับ ผมก็จะชงให้น้องได้กินนะครับนะกำลังชงนะครับ ยังกินเก่งเหมือนเดิมนะครับนกผมนะยังกินเก่งเหมือนเดิมเป็นบางวันนะครับ บางวันถ้าเขาไม่หิวจัดนะครับเขาก็จะกินน้อยแต่บางวันถ้าเขาร้อง หิวร้องหิวหนักๆนะเขาก็จะกินเยอะเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเพื่อนๆบ้านไหนน้องกินน้อยนะครับก็ลองให้น้องร้อง ให้หนักๆนะครับร้องหิวให้หนักๆนะครับ แล้วก็ ป้อนตอนที่เขาหิวๆจริงๆนะครับเขาจะได้กินเยอะๆนะครับนะกินหนักๆยิ่งกินเยอะยิ่งยิ่งจะตัวโตนะครับนะ ให้นกโตนะครับ แป๊บนึงลูกแป๊บนึงครับ แป๊บนึงครับ หิวหิวหิวหนูหิวหนูหิว เพื่อนๆคนไหนสงสัยเรื่องอะไรเกี่ยวกับนกแก้วริงเน็คนะครับก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ